มาเที่ยวห้วยระไซจังหวัดสุรินทร์ มาดูแพนะครับ ยาวถึงนู่น จองแพไปแล้ว ยาวถึงนู่น ทางลงบันไดเลย ไปพลอย ชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาท ดูนะครับแพ แพห้วยระไซ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ กินข้าวนอกบ้าน ดูเจเจทั้งหลาย เด็กเล่นน้ำ ดูด้านบนนะครับ ด้านบนชั้นสอง ลูกก็เล่นน้ำอยู่ด้านล่าง ดูวิวด้านบนนะครับ วิวด้านบน เจ็ตสกีด้วย บานาน่าโบ๊ท ดูคนเล่นน้ำ ตอนนี้เป็น <laughs> หน้าหนาวนะครับ แต่ว่าร้อนมากอากาศ อยู่ไกลๆนะครับ มีการเล่น มีครบทุกวงจร อ้าวโลกๆขึ้นมา เอาเล่นสไลเดอร์ระวังดูตาให้ตาอยู่ข้างล่างก่อน น้องพาว น้องพาวเล่นอะไร น้องพาว น้องพาวจะเล่นอะไรนะ น้องพาวดูกล่องหน่อย
เร็ว
อ่า เดี๋ยวให้ตาให้ตาลงไปก่อน มีสไลเดอร์ เด็กน้อยเล่นได้ครับ มีสระเด็ก สระเด็กจะอยู่ด้านล่าง
เขาผลักไปแล้วนะ
เอาเร็ว เออ <laughs> น้องเผาลงไป ครับมาเที่ยวห้วยระไซนะครับวันหยุดยาววันหยุดปีใหม่ก็มาลูกๆหลานๆ พ่อแม่น้อง ครับมาเล่นกัน ไป เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ สนุกมากครับสนุก แต่ดูทางโน้นก็จะเป็น เล่นเหมือนกัน เป็นแพใครแพมันนะครับ ตอนนี้แพนี้ก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมงนะครับจะมีอาหารให้เราเลือกสั่งได้เป็นร้อยรายการหลายรายการเนาะ ดูวิวรอบๆอ้าวมาอีกแล้ว เด็กๆชอบครับ
ไปกล้าไปไหม
อ่าดูแพแล้วก็จะมีคนนั่งอยู่ทุกแพนะครับ อ้าวไป เอาไปเลยเร็วเพ่ง อ่านับด้วยนับด้วยนับหนึ่งสองสามด้วย เอา สองสามไป ไกลๆนู่นจะมีทางโน่นครับไกล เยอะมากนะครับมาเที่ยวกัน ห้วยระไซ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ติดกับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ติดกับ ทางหลวงหมายเลขสองหก นะครับ ติดกับไม้เลียงไม้หลวง ไอ้ทางทางหลวงหมายเลขยี่สิบหกนะครับ ห่างจากทางหลวงแค่ประมาณ สามกิโลเมตร เด็กน้อยก็มาเล่นกัน
แล้วใครจะรับอ่ะพี่ตานั่นเดี๋ยว
นะครับ จะมีสระเด็กด้วยมีสไลเดอร์ สระเด็กก็อยู่ด้านล่าง มีทีมงาน อานะ
ไปดิไปดิ
สนุกนะครับ ไกลลูกหูลูกตาไกล ครับ โอ้สนุกมากตอนนี้ ใครอยู่ใกล้ๆนะครับเชิญแวะมาเที่ยวมาเล่นได้เลย ห้วยระไซครับจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองนะครับเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ติดกับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ติดกับทางหลวงหมายเลข สองสี่ ไอ้สองหกนะครับหมายเลขทางหลวงหมายเลขสองหก ห่างจากทางหลวงแค่ สามกิโลก็มาถึงได้เลย อันนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะครับ บริเวณชั้นสอง ของของแพ ดูครับวิวยาวๆดูไกลๆ ตอนรับลูกค้าได้เป็นพันเป็นหมื่นนะครับ เด็กๆก็กำลังสนุก นี่เจ็ตสกีมาแล้ว
ติ๊งมาอีกแล้ว
ครับโอเคนะครับ
เก่งจังเลย
มีโอกาสก็มาเที่ยวกันห้วยระไซจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ติดกับทางหลวงหมายเลขสองหก
เดี๋ยวพี่เตรียมขึ้นแล้ว